ชเวฟนะคะอ่ะ Day สี่สิบนะคะสำหรับเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวย <laughs> วันนี้มาอาศัยนะคะในเรื่องของแสงสีค่ะแสงสีแล้วทางทางนะคะเจ้าหน้าที่กำลังเตรียมนะคะในเรื่องของเวทีนะคะพัทยา พัทยา Music Festival อยู่นะคะอ่ะ ได้ไหมวันนี้นะคะเพจเราเปลี่ยนพลังสู่ความรวยนะคะ หน้าตามันแปลกๆโอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะ Day สี่สิบแล้วนะคะ Day สี่สิบแล้วข้อมูลอะไรต่างๆให้เยอะมากนะคะให้เยอะมากๆแล้วนะคะแล้วก็มันก็เข้ามากึ่งนะคะกึ่งหนึ่งของเก้าสิบวันนะคะแคมเปญนี้ของเปลี่ยนพลังสู่ความรวยเนี่ยเป็นโปรแกรมเก้าสิบวันนะคะแล้วก็สิ่งละอันพลน้อยตั้งแต่ Day หนึ่งนะคะมาจน Day ปัจจุบันอย่าถือสาวันนี้นะ <laughs> อย่าถือสาวันนี้นะคะเอาเป็นว่านะคะปิดหูปิดตานะคะปิดหูปิดไอ้ปิดตาปิดตา แต่เปิดหูฟังเอา นะปิดตา แต่กรุณาเปิดหูฟังนะคะเพราะว่าไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะที่เมนทอร์จีจี้จะมาให้เรื่องพลังงานของชีวิตเป็นอย่างไรเรื่องกฎสิบเจ็ดวินาทีเป็นยังไงเมื่อวานนะคะใครได้ได้ชมนะคะแล้วก็ไปทดลองใช้นะคะเวิร์กช็อปในการ ใช้พลังนะคะพลังชี่กงพลังปานาพลังปลมปานหรือนะคะ power of นะคะ life energy of life ก็ตามนะคะอันนั้นเป็นเวิร์กช็อประดับ international นะแต่ Mentor จีจี้ไม่อยากทำ present ให้มันมันเวอร์วังนะคะมันเวอร์วังเพราะว่า ชีวิตมันเรียบง่ายนะคะธรรมชาติชีวิตมันเรียบง่ายแล้วก็ธรรมชาติก็ไม่ได้ปรุงแต่งเยอะนะคะคือธรรมชาติให้ทุกคนน่ะอยู่ในเส้นที่ทุกคนสามารถสัมผัสได้เข้าถึงได้ไม่ต้องปรุงแต่งนะคะวางสมองลงสักนิดหนึ่งนะคะสมองในเรื่องของความเฉลียวฉลาดเป็น ไอ คิว ที่ดีแต่มันต้องผนวกกับ อี คิว ด้วย มี ไอ คิว เลิศล้ำประเสริฐศรีนะคะหลายๆคนนะคะก็ไปไปพึ่งพายาไปพึ่งพานะคะโรงพยาบาล เขาเรียกว่าอะไรโรงพยาบาลบ้าก็เยอะเข้าใจไหมคะดังนั้นเนี่ยการที่ปรุงแต่งนะคะในเรื่องของตรรกะเหตุผลในการดำรงชีวิตนะคะมันเป็นเส้นที่ ไม่ได้เป็นเส้นเดียวกับธรรมชาติไม่ได้เป็นเส้นเดียวกับธรรมชาติพูดได้อย่างนี้นะคะดังนั้นเนี่ยทุกคนนะคะจงตั้งสติตั้งสติสติอยู่กับเราจงเอามาใช้นะคะสติอยู่กับเราจงเอามาใช้แล้วพิจารณาดูว่าชีวิตที่แท้จริงมันเป็นเรื่องของร่างกาย หรือเป็นเรื่องของจิตวิญญาณกันแน่นะอ่าเรื่องของร่างกายหรือเรื่องของจิตวิญญาณกันแน่แล้วถ้าพูดถึงเรื่องจิตวิญญาณแล้วก็อย่าไปกลัวอย่าไปนึกว่าเป็นภาพนะคะมิติลับซับซ้อนลี้ลับมันก็คือเราทุกคนที่เดินกันทุกคนเนี่ยแหละมีจิตวิญญาณกันหมดนะคะไม่มีใครไร้จิตวิญญาณเข้าใจไหมคะเพราะว่าจิตใต้สำนึกจิตวิญญาณนะคะมันอยู่กับตัวทุกๆคนและจิตวิญญาณนี้แหละนะคะเป็นจิตวิญญาณที่สนับสนุนให้ทุกคนนะคะหวังดีกับทุกคนต้องปรารถนาดีกับทุกๆคนนะคะนำพาทุกๆคนไปสู่ในทิศทางที่ถูกต้องที่สุดเพราะอะไรเพราะเขาเป็นกัปตัน เขาเป็นกัปตันเป็นหัวเรือเป็นผู้ขับเคลื่อนชีวิต ถ้าคุณมัวแต่ฟังสมองนะคะที่ได้มาจากนะคะประสบการณ์เดิมๆในการใช้ชีวิตที่โดนข้อมูลนะคะที่มันเป็นข้อมูลโดยที่คิดว่ามันเป็นข้อมูลชั้นเลิศนะคะแต่ปรากฏว่ามันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตมันขับเคลื่อนไปสู่พลังงานที่ใช่ของชีวิตเรา บรรพบุรุษเรานะคะอยากจะให้พวกเราเนี่ยเจอความสันติสุขเพราะประสบการณ์ของท่านแต่ละคนยังไม่ถึงในจุดที่เรียกว่าความสงบสันติสุขเข้าใจไหมคะดังนั้นมันถึงเวลาเราที่จะต้องนะคะลุกขึ้นมาต่อยอดเพิ่มเติมและส่งมอบให้กับลูกหลานกับเยาวชนกับคนในครอบครัววันนี้มรดกนะคะที่คุณจะส่งมอบด้วยนะคะทรัพย์สินเงินทองนะคะมันก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับการที่คุณจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนะคะความเชื่อความศรัทธาในตัวตนที่แท้จริงของตัวคุณเองว่าตัวคุณเองมีพลังมีอำนาจมีในเรื่องราวของการที่นะคะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีกว่านะคะงดงามกว่านะคะสงบสุขกว่าสันติสุขมากกว่าเข้าถึงปฏิบัติได้นะคะการปฏิบัติธรรมนะคะก็คือการอยู่ในสภาพของความเป็นธรรมชาติอย่างกลมกลืนไม่ได้ปรุงแต่งแค่ภายนอกนะคะไม่ได้ปรุงแต่งแค่ภายนอกแต่ไปรู้เรื่องความจริงที่อยู่ข้างในนะคะรู้เรื่องความจริงที่อยู่ข้างในเมื่อวานนี้เป็นเวิร์กช็อปนะคะเป็นเวิร์กช็อปที่ให้ทุกคนรู้ว่าคุณมีพลังอำนาจในการสั่งให้นะคะชีวิตคุณร่างกายคุณปรับสมดุลธรรมชาติได้นะอย่างเมื่อวานนะคะเวิร์กช็อปที่บอกว่า มือสองข้างเนี่ยเราไม่เท่ากันนะคะแล้วมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะอันนี้นะคะมันเป็นอย่างนี้เกือบทั้งนั้นเลยร้อยทั้งร้อยอันนี้เขามีการพิสูจน์มาแล้วนะคะแล้วมีงานวิจัยนะคะมีการตามนะคะเขาเรียกว่ามีงานวิจัยมีการติดตามเป็นลักษณะของกายภาพของมนุษย์และหลักจิตวิทยาแล้วทุกอย่างทุกวันนี้มันมันเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์กันนะคะเพียงแต่ว่าชุดความรู้พวกนี้มันถูก นะคะเปิดเผยได้น้อยมากดังนั้นใครกดไลค์ได้ใครกดแชร์ได้ในคลิปที่เป็นเวิร์กช็อปนะคะคือที่ทำเป็นเหมือนแบบเป็นวิดีโอนะคะสามนาทีเท่านั้นเองมันเป็นเรื่องราวที่นะคะถ้าคุณส่งมอบไปอาจจะมีใครบางคนรอนะคะในชุดที่อยากจะพิสูจน์ตัวเองนะคะอันนี้เป็นการพิสูจน์แบบง่ายๆว่าพลังอยู่ในตัวเรานะคะไปให้ใครลองทำทุกคนก็มหัศจรรย์เฮ้ยนะมันเป็นการเรียกแบบว่าเฮ้ยเรามีพลังอำนาจอยู่ในตัวแล้วนะคะเมื่อไหร่ที่ตระหนักรู้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของการที่จะสั่งนะคะให้เซลล์ในร่างกายเซลล์ในสมองเนี่ยนะคะมันหลั่งสารเคมีนะคะที่ผลิตได้เองในร่างกายไม่ต้องไปหาผลิตที่โรงงานไหนๆเลยนะคะเรานี่แหละจะสามารถรักษาและเยียวยาร่างกายได้อันนี้มาถึงตรงจุดนี้นะคะมาถึงจุดนี้ลองฟังเล่นๆนะลองฟังเล่นๆนะเราจะสังเกตว่านะคะเออในเรื่องราวของการรักษาพยาบาลทุกวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นปวดหัวปวดฟันปวดนะคะปวดข้อปวดเข่านะคะปวดท้องปวดอะไรต่างๆคุณไปโรงพยาบาลคุณได้กินอะไรพาราเซตามอล <laughs> อะไรนะคะจี้ไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะคะ mentor จีจี้ไม่ได้ไปโรงพยาบาลหลายปีมากนะคะแล้วแต่ก่อนที่เคยเคยไปนะคะที่เคยไปแต่ก่อนนี้ตอนลูกยังเล็กๆอยู่อ่ะเอาลูกประมาณเจ็ดขวบปีนี้อาตีไปสิบปีที่แล้วนะคะไปโรงพยาบาลนะคะก็แจกยาไม่กี่ตัวนะคะแจกยาไม่กี่ตัวดังนั้นหลังจากสิบปีมาเนี่ยไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเลยนะคะก็มาใช้ชุดคำสั่งจิตนะคะเรียนตามตรงว่าที่ใช้ชุดคำคำสั่งจิตสมัยก่อนไม่รู้เรื่องกฎแรงดึงดูดแต่รู้เรื่องเรื่องอย่างเดียวว่าฉันสั่งจิตว่านะคะสุขภาพฉันเป็นปกติ ร่างกายฉันเป็นปกติร่างกายฉันเป็นปกติสั่งจิตอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายนะคะก็ไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยแต่ประการใดนะคะก็เป็นเรื่องของปกติปรากฏว่าจิตเราก็สั่งได้ตั้งแต่สิบปีก่อนนะคะแต่ ช่วงโควิดมาเนี่ยก็มาเรียนรู้ เรื่องนะคะพลังที่มันเจาะลึกมากกว่าเดิมมากกว่าเดิมเพราะว่าวัยเราก็มากกว่าเดิมนะคะก็คือครึ่งร้อยใช่ไหมครึ่งร้อยแล้วจะมีเหรอที่จะต้องเสียเวลากับชีวิตจอมปลอมอ่ะนะคะดังนั้นนี่ใช้คำว่าชีวิตจอมปลอมเข้าใจไหมคะคือถ้าเมื่อไหร่ที่เรายังไม่เจาะลึกไม่เชื่อมโยงนะคะเชื่อมโยงกับจิตแท้ของตัวเราเองเนี่ยของของที่ไม่ใช่จิตแท้ดั้งดั้งเดิมของตัวเราเองนะคะคือจิตแท้ที่อยู่กับตัวเราแต่เรากลับหาเขาไม่เจอเนี่ยนะคะจี้ mentor จีจี้เรียกว่า ชีวิตจอมปลอมไม่ได้ว่าคนอื่นนะคะไม่ได้ว่าคนอื่นท่านมาฟังก็ไม่ได้ว่าท่านหรือไม่ว่าใครแต่ว่าตัวจี้เองเนี่ยมีความรู้สึกว่า ชีวิตก่อนหน้านี้เราเข้าไม่ถึงแก่นนะคะเราเจอแก่นตัวเราเองไม่เจอเราหาแก่นตัวเองไม่เจอนะคะทุกวันนี้ก็มาอยู่ที่ท้องทะเลนะคะมาอยู่ที่ท้องทะเลก็เป็นสัญลักษณ์ขอบคุณทะเลนะนะคะที่พาให้ฉันเนี่ยหาเจอตัวตนที่แท้จริงของตัวฉันเองมากขึ้นทุกวันทุกวันมาขอบคุณผืนทรายนะมาขอบคุณนะคะในเรื่องของ ในเรื่องของธรรมชาตินะคะท้องฟ้าดวงดาวพระจันทร์นะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือเป็นสักขีพยานนะคะว่าเนี่ยวันนี้ทำงานนะคะคือ ทำงานในทุกวันนี้นะคะคือทำงานมาพบกับทุกคนทุกท่านนะคะสร้างเพจอย่างมีความสุขสนุกสนานก็คือใจเนี่ยต้องการนำความรู้เหล่านี้นะคะมาบอกกล่าวเล่าสิบว่าจงหาเถอะหานะคะคนรักที่แท้จริงที่อยู่ในตัวแต่ละคนค่ะนะคะคุณไม่ต้องไปนะคะมัวมองหานะคะว่าคนรักของฉันอยู่ไหนเข้าใจไหมคะวันนี้คุณหาตัวตนรักแท้ของคุณในตัวคุณกันเถอะนะคะตัวตนของเราแต่ละคนเนี่ยมีรักแท้ที่รอเราอยู่รักเป็นรักที่แสนจะบริสุทธิ์ซื่อสดใสนะคะพร้อมที่จะนะคะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้นะคะเป็นสิ่งที่เลอค่านะคะนับมูลค่าไม่ได้ไม่มีอะไรที่มาเปรียบเทียบได้กับคุณค่าที่นะคะคนในร่างกายจะรอให้คุณได้รู้จักนะคะแล้วเมื่อไหร่ที่คุณได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงคุณทั้งหมดนะคะคือทั้งตัวตนของจิตตัวตนของกายและในเรื่องของอารมณ์ความนึกคิดคุณจะหล่อหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวแล้วพากันจูงมือเข้าสู่นะคะในส่วนที่นะคะสุขสดใสของชีวิตที่งดงามนะคะจงเชื่อ จงศรัทธาจงมั่นใจนะคะจงเชื่อจงศรัทธาจงมั่นใจอันนี้ไม่ได้จูงใจให้คุณไปเชื่อถืออะไรนะคะลัทธิหรือนะคะอะไรต่างมีอะไรไม่นะคะแต่คุณจงเชื่อจงศรัทธาในตัวคุณเองนะคะไม่ว่าคุณจะผ่านทั้งหมดกี่เวิร์กช็อปทั้งหมดเลยแต่คุณนะคะไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองคุณไม่เคยเชื่อใจตัวคุณเองคุณไม่เชื่อและไม่ศรัทธาในตัวคุณเองเลยมันจบข่าวมันจบข่าวไปหมดเลยค่ะที่รักนะคะเมนทอร์จีจี้เนี่ยนะคะมาพยายามสื่อนะคะว่าอยากจะมอบอะไรและอยากจะทำอะไรให้นะคะทุกคนทั้งคนไทยและคนทั่วโลกเนี่ยได้รู้ว่านะคะคุณที่รักทั้งหมดนะคะคุณที่รักทั้งหมดคุณมี เพชรเม็ดงามอยู่ในตัวคุณนะคะคุณมีกุญแจนะคะไขมหาสมบัติที่ยิ่งใหญ่ก็อยู่ในตัวคุณและนะคะความยิ่งใหญ่สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของทุกคนคือความสุขที่คุณจะได้รู้จักตัวคุณเองนะคะเมื่อไหร่คุณสัมผัสในเรื่องของความสุขที่แท้จริงและเป็นความสุขนะคะตลอดเวลานั่นคือคลื่นพลังงานเดียวกันกับพลังของการเงิน อ่าคีย์ลับมันอยู่ตรงที่ว่าเมื่อไหร่นะคะคุณไม่เฟกใช้คำว่าเมื่อไหร่คุณไม่เฟกไม่ได้ใช้สมองนะคะไม่ได้ใช้สมองมามากำหนดสถานการณ์เพราะคลื่นพลังงานสมอง มันคนละตัวกับคลื่นพลังงานของจิตสำนึกหรือจิตวิญญาณนะคะดังนั้นถ้าเมื่อไหร่สองตัวเขาไม่ได้เป็นล็อกเดียวกันนะคะมันจะเป็นเหมือนกับว่ายานแม่นะคะยานแม่กับยานลูกมันส่งกันไม่ได้นะคะยานแม่นะคะก็คือเป็นเรื่องราวของนะคะในเรื่องของแบบว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรมันจะต้องส่งขึ้นกันลิงก์ลิงก์ล็อกลงตัวเดียวกัน มันจึงจะทำให้ มีการจุดชนวนพลังงานนะคะที่ยิ่งใหญ่ให้ทุกคนเนี่ยไปสู่นะคะเป้าหมายฝั่งฝันนะคะแล้วนะคะขับขับดันในเรื่องของภาพในสมองให้เกิดขึ้นเป็นจริงได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ให้นะคะแยกออกจากการไม่ลงมือทำนะคะดังนั้นในเรื่องราวของมีแรงศรัทธามีนะคะความเชื่อมั่นมีในเรื่องราวภาพในสมองเสร็จคุณนอนเฉยๆคุณไม่ได้คุณไม่ลงมือทำไม่ได้เข้าใจไหมคะอันนี้คือเป็นกฎอย่างหนึ่งนะคะเป็นกฎที่มันสอดคล้องกันระหว่างการคิดนะคะการคิดการวางแผนนะคะการกำหนดเป้าหมายการลงมือทำและแก้ไขพัฒนาปรับปรุงจนไปสู่จุดหมายปลายทางนะคะดังนั้นนี่มันเป็นเรื่องของกระบวนการที่มันเป็นแพ็กเกจสำเร็จรูปเข้าใจไหมคะความสำเร็จมันเป็นแพ็กเกจสำเร็จรูปไม่ใช่ว่าสเปะสปะเดินไปแล้วก็สะดุดตอแล้วก็รวยนะมันไม่ใช่นะคะอันนั้นเป็นเรื่องที่ถ้าเกิดขึ้นกับใครบางคนนั่นคือว่าเขามีการวางแผนก่อนหน้านี้แล้วนะคะบางทีอาจจะมีการวาดภาพการ์ตูนนะคะแล้วมีใจปรารถนาว่าถ้าฉันสะดุดตอแล้วฉันไปเจอทรัพย์สมบัติอันนี้อาจจะมีเคยวาดชาตินี้หรือชาติปางก่อนเข้าใจไหมคะดังนั้นเนี่ยเรื่องราวของโลกมนุษย์วันนี้ความสำเร็จนะคะความล้มเหลวไม่มีความบังเอิญนะคะตอนนี้เรามี music <laughs> เรามี music นะคะเรามี music นะคะน้องน้องหมาเห่าเห่าพระจันทร์เหรอเออมันเป็นไปได้นะพระจันทร์ก็ตกลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวพัทยาจะมีในเรื่องของ music festival นะคะตอนนี้กำลัง test เรื่องเวทีอะไรต่างๆนะคะแล้วก็วันนี้นะคะเอาหัวข้อตรงนี้มาให้พวกเรานะคะพวกคนทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะมาตามนะคะว่าเก้าสิบ day เนี่ยนะคะเป็นทอจีจี้ให้อะไรแต่ละแต่ละ day แต่ละ day เนี่ยมันเป็นเรื่องของจุดไข่ป่าและมันเป็นเรื่องของเส้นทางนำทางไปสู่นะคะความสุขนะคะอย่างแท้จริงในระดับ ดี เอ็น เอ นะคะในระดับ ดี เอ็น เอ แล้วเดี๋ยวเวิร์กช็อปมันจะเข้มข้นขึ้นนะคะตอนนี้เป็นทอจีจี้เนี่ยนะคะทำในเรื่องของเดี๋ยวจะทำเทปเชื่อมโยงให้ใหม่นะคะเพราะว่าคราวก่อนเทปเชื่อมโยงนะคะมันก็ยังแบบไม่สมบูรณ์เนาะเออเดี๋ยวจะงงๆกันนะคะดังนั้นเดี๋ยวเทปนะคะในเรื่องของการทำเทปเชื่อมโยงจิตกับกายกับพลังงานความรักความสุขที่สามารถนะคะสั่นสะเทือนในตัวเรานะคะแล้วก็ ซาบซ่านอยู่ในร่างกายนะคะในส่วนทุกเซลล์อนูของร่างกายเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายได้รับความรู้สึกนะคะกับการเชื่อมโยงตรงนี้แล้วยังสามารถสั่นสะเทือนนะคะ สู่นะคะสู่จักรวาลสู่นะคะโลกของเราและก็สู่ประเทศไทยแล้วก็สู่ผู้คนมากมายอันนี้เป็นเรื่องราวของการเชื่อมโยงที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้เช้ากับใช้เย็นได้นะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะไม่ใช่แค่ที่จะเอามาเผยแพร่โดยที่ไม่มีใครทดลองทำแล้วไม่ได้ประโยชน์หรือไม่ได้มีผลมาก่อนมีผลเยอะแยะมากมายนะคะและตอนนี้ ตัวเมทอจีจี้เองก็อยู่ในกลุ่มของผู้สร้างนะคะแล้วก็กลุ่มเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี้ยมีผลลัพธ์เยอะแยะมากมายดังนั้นเราเกาะกลุ่มกันนะคะและทุกคนจริงๆแล้วพวกเราคือนะคะเครือข่ายเดียวกันนะคะเป็นชีวิตพลังงานแห่งแสงนะคะเป็นชีวิตพลังงานแห่งแสงนะคะถ้าใช้พูดคำนี้หรือไปได้ยินคำนี้นะคะเมนทอร์จีจี้ก็อธิบายนิดหนึ่งนะคะในเรื่องของชีวิตพลังงานแห่งแสงนะคะมันก็คือว่าให้รู้ให้ทราบว่าในร่างกายเรามีเซลล์นะคะมีเซลล์องค์ประกอบรวมๆกันอยู่ห้าสิบล้านล้านเซลล์ แล้วในหนึ่งเซลล์เนี่ยนะคะมีกระแสไฟฟ้าอยู่แต่ละเซลล์ที่ หนึ่งจุดสี่ ล้านโวลต์ นะคะอ่าแล้วก็เอา หนึ่งจุดสี่ ล้านโวลต์ไปคูณ ห้าสิบ ล้านล้านเซลล์เท่ากับนะคะในร่างกายของเราในจำนวนเซลล์ทั้งหมดจึงนะคะรวมประจุไฟฟ้าทั้งหมด เจ็ดร้อย ล้านล้านโวลต์นะคะวันนี้ก็บอกเลยว่านะคะในเรื่องราวของเมื่อไหร่ที่ใครนะคะไม่มีสติอยู่ตลอดเวลานะคะกำลังบอกไม่เผลอเลยนะคะก็คือมีสติตลอดเวลานะคะแบบว่าแม้ยามหลับและยามตื่นนะคะนั่นหมายความว่าคุณน่ะปลุกพลังตัวคุณเองเสมอถ้าคุณปลุกพลังตัวคุณเองเสมอก็เหมือนกับว่าสวิตช์ไฟของคุณน่ะไม่เคยปิดเลยเข้าใจไหมคะสวิตช์ไฟของคุณเปิดตลอดเวลาออนตลอดเวลาดังนั้นแสงสว่างนะคะที่อยู่ในกายที่มันแบบ ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะคะมันจะทำให้นะคะ บรรดาสิ่งต่างๆนะคะแปลกปลอมอะไรต่างๆเล็ดลอดมาไม่ได้ในร่างกายของคุณนะคะในชีวิตของคุณนะคะคุณจะไม่มีการอนุญาตให้นะคะของแปลกปลอมเข้าเข้าไปเข้าไปภายในนะคะทวารห้าของคุณได้นะคะดังนั้นเนี่ยตัวนี้จะเป็นเรื่องราวที่ใครก็ตามที่นะคะสามารถที่จะมีสติได้ตลอดเวลาจึงไม่ค่อยมีใครเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะจึงไม่ค่อยมีใครเจ็บไข้ได้ป่วยใครที่นะคะเจ็บออดๆแอดแอดอยู่นะคะก็นะคะทักแชทนะคะทักแชทมาปรึกษาเรื่องตรงนี้ได้เพราะว่าตัวจี้เองไม่มีนะคะประวัตินอนนอนซมอยู่โรงพยาบาลจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยในตลอดระยะเวลา ห้าสิบเอ็ด ปีมาเลยนะคะแล้วก็ที่นอนอยู่โรงพยาบาลยาวนานก็เพราะว่าไปคลอดลูกนะคะเพราะลูกออกมาสี่โลกว่าแล้วเป็นการผ่าตัดใหญ่นะคะเป็นการผ่าตัดใหญ่เท่านั้นเองนะคะดังนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพนะคะแล้วมาฟังเจอไลฟ์นี้นะคะอยากจะได้เทคนิคในการที่นะคะเขาเรียกว่าใช้บทคำพูดสั่งจิตตัวเองให้สุขภาพดีนะคะซึ่งมันก็เรียบเรียบง่ายๆแต่ก็อยากจะพูดกับเฉพาะคน นะคะเฉพาะบางคนนะเท่านั้นนะคะเราจะมาพูดอ่าอ่าเป็นที่สาธารณะเดี๋ยวมันก็จะหาว่าจะชี้นำอ่าจะชี้นำเชิญเชื่อนะคะเอาเฉพาะบุคคลที่นะคะกินยาหมอก็ไม่หายสักทีหรือกินยามาแล้วหลายสิบปีแล้วมีความกังวลเรื่องสุขภาพนะคะอันนี้ก็คือมาพูดคุยกันนะคะทักแชทมาได้เลยทักแชทมาได้เลยนี่คือประวัติชีวิตของผู้ที่นะคะไม่ได้นอนโรงพยาบาลในเรื่องราวของสภาวะสุขภาพเลยนะคะไม่ได้ท้าทายแต่อย่างไรแต่ดูแลในสภาพนะคะของการ control ชุดคำสั่งจิตตัวเองมาตลอดเวลานะคะอ่ะแล้วอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอยากอยากมาถึงตรงจุดนี้นะคะอยากฝากทิ้งท้ายสำหรับมหาเศรษฐีเหรออ่ะคำว่าเศรษฐีก็คือเป็นผู้มีความสุขนะอ่ะฝากให้สำหรับคนรวยดีกว่าอ่ะคนรวยคือคนมีตังค์แต่หาความสุขไม่ได้นะคะแต่เศรษฐีคือนะคะทั้งรวยด้วยสุขด้วยนี่คือคำว่าเศรษฐีนะคะดังนั้นเรียนไปถึงท่านผู้มีความร่ำรวยทุกๆท่านนะคะที่มีเงินทองมากมายนะคะอันนี้อันนี้เป็นเรื่องกรณีแบบว่าเป็นข้อคิดนะคะท่านจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะคะก็คือถือเป็นเรื่องราวของข้อคิดเห็น ท่านลองลองตามจี้ดูสักนิดหนึ่งนะคะ ถ้าท่านเก็บออมเงินนะคะท่านต้องไปดูว่าเบื้องหลังการเก็บออมเงินก่อนที่จะจะออมเงินจนท่านร่ำรวยเนี่ยท่านมีวัตถุประสงค์การออมเงินเพื่ออะไรเออท่านลองไปดูนะคะสมุดบันทึกของท่านนิดนึงว่าท่านต้องการออมเงินไปเพื่ออะไร เพราะว่าสิ่งวัตถุประสงค์ของการออมเงินของของท่านเป็นจุดตั้งต้นเป็นจิตตั้งต้นแรกเนี่ยนะคะว่าคุณจะออมเงินไปเพื่ออะไรผลปรากฏคุณจะได้ใช้เงินตามวัตถุประสงค์นั้นๆค่ะ นะ ฟังฟังอีกรอบนะคะคุณตั้งต้นในการเก็บเงินเพื่ออะไร ปลายทางคุณจะได้ใช้ตามวัตถุประสงค์นั้นค่ะ อาทิเช่น ถ้าคุณตั้งวัตถุประสงค์ไว้ว่าคุณต้องการเก็บออมเงินเพื่อ รักษาตัวเอง ไม่ว่ารักษาเรื่องอะไรก็ตามนะคะ นี่เท่ากับว่าคุณตั้งจิตตั้งต้นนะคะในการออมเงินเพื่อให้ตัวเองไปรักษาตัวเองนั่นหมายความว่า คุณกำหนดอนาคตตัวคุณเองเพื่อเจ็บป่วย หรือเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นสัญญาณที่นะคะหลายๆคนเป็นอย่างนี้ทำไมหลายๆคนอยู่ๆสุขภาพดีมากเลยนะคะพอถึงเงินเก็บได้สักระยะหนึ่งนะคะ คุณก็เอาเงินตรงที่คุณเก็บได้ไปรักษาตัวจริงๆแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งให้คุณไปรักษาตัวใช่หรือไม่อันนี้เป็นคำถาม นะคะที่ไม่ได้ยก case study อะไรใครแต่เป็นกรณีคำถาม สอง เก็บเงินเพื่อนะเก็บเงินเพื่อ ยามตัวเองลำบาก ยามตัวเองลำบากหรือตกต่ำอ่าถ้าเก็บในประเด็นนี้จากชีวิตเคยมั่งคั่งร่ำรวยอู้ฟู่เก็บเงินได้ คุณก็จะสภาวะที่คุณกำหนดตั้งแต่จิตตั้งต้นการเก็บออมเงินคุณก็จะได้เอาเงินก้อนนี้แหละมาใช้จ่ายเกี่ยวกับในเรื่องราวของยามลำบากยากจนและตกอับ ดังนั้นเนี่ยใครมาฟังในตรงจุดนี้นะคะนี่คือคีย์อีกสำคัญอย่างหนึ่งที่เศรษฐีเขาไม่ใช้กัน จะเห็นได้ว่าทำไมเขาถึงมีเงินซิกจา นะคะเขากำหนดเงินนะคะโอ้โหน้ำทะเลนะเขากำหนดเงินนะคะกำหนดบทบาทการใช้เงินหก กลุ่มด้วยกัน และแต่ละกลุ่มนะคะไม่เกี่ยวกับการยากจนไม่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเลยแต่เกี่ยวกับเรื่องความสมบูรณ์แบบในทุกๆด้าน นะคะสมบูรณ์แบบในทุกๆด้านคุณเห็นไหมเศรษฐีคนไหนนอนป่วยมั่งนะคะเจ้าสัวก็ไม่มีใครป่วยนะคะมีแต่ยิ่งแก่ยิ่งรวยยิ่งแก่ยิ่งรวยยิ่งแก่ยิ่งสดชื่นยิ่งแก่ยิ่งสดใส เข้าใจยังคะวันนี้คีย์แพงมากนะคะอยากให้ทุกคนนะคะมีการกำหนดในเรื่องของนะคะคุณค่าของการเก็บออมเงินเพื่อวัตถุประสงค์ที่มันสวยสดงดงามกว่านั้นค่ะ นะคะชีวิตคุณสุขภาพคุณน่ะเพียงแค่คุณไม่คิดว่าคุณป่วยคุณก็ไม่ป่วยแล้ว เข้าใจไหมคะ ความคิดกับคำพูดน่ะมันเป็นวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ความคิดนะคะ และคำพูดนะคะคำพูดที่คุณพูดความคิดมันเอาไปไปจัดการเข้าใจไหมคะอะไรที่คุณพูดนะคะนะความคิดนะคะก็บันทึกบันทึกเสร็จเรียบร้อยก็จัดมาให้กับเจ้าของที่พูด ดังนั้นถึงว่าว่าทำไมจำเป็นต้องมีสติตลอดเวลาทำไมพระพุทธองค์ถึงบอกว่ามีสติแม้ยามหลับและยามตื่นนี่ไงมันเรื่องสำคัญนะแล้วทำไมต้องละเอียดละออละเมียดละไมนะคะแต่ไม่ได้ปรุงแต่งนะละเอียดละออละเมียดละไมแต่ไม่ได้ปรุงแต่งนะคะอย่าไปปรุงแต่งมันเยอะนะคะอย่าปรุงแต่งมันเยอะแต่ว่าวันนี้หน้าซีดไปก็ไม่ไม่งามเนาะ <laughs> เดี๋ยววันหลังนะคะเดี๋ยววันหลังจะสวยงามมากกว่านี้นะคะคือในเรื่องของรูปโฉมข้างข้างนอกเนี่ยมันสามารถที่จะตกแต่งอะไรได้นะคะวันนี้ก็ต้องขออภัยนิดนึงเพราะว่าออกมาสอนลูกศิษย์นะคะตั้งแต่เก้าโมงกว่านะคะแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบแต่งหน้าตั้งแต่เช้า <laughs> แต่งหน้าตั้งแต่เช้าจนตอนนี้ก็กี่ทุ่มแล้วสี่ทุ่มกว่านะคะดังนั้นเนี่ยแต่ข้างในนะคะข้างในก็เป็นเรื่องราวอยากจะมาให้สิ่งดีๆกับทุกๆคนนะคะอยากให้สิ่งดีๆทุกคนเนาะเอาเป็นว่าวันนี้มีหลายหลายเรื่องมากนะคะที่มามอบให้ทุกๆคนทุกท่านนะหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะไลฟ์นี้จะเป็นคำตอบเป็นประโยชน์ให้ทุกคนทุกท่านเนี่ยจงนะคะเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองนะคะจะก้าวไปสู่ความสำเร็จในด้านใดก็ตามเนี่ยมันก็จำเป็นต้องมีตัวนี้ ถ้าไร้แล้วซึ่งความเชื่อและความศรัทธาตัวเอง แล้วแถมยังดูถูกดูแคลนตัวเองอีกนะคะจบข่าวไปทันทีนะคะบอกเลยว่านะคะเอ่อมันเป็นเรื่องราวของการที่ น่าสงสารตัวเองน่าสงสารตัวเองถ้าใครมีบทบาทในเรื่องของการที่แบบว่า ไม่มั่นใจ ดูถูกตัวเองไม่มีความเชื่อมั่นไม่มีความศรัทธานะคะไร้ซึ่งนะคะ อะไรต่างๆที่ไม่เชื่อในความเป็นธรรมชาติว่าตัวเองมีพลังอำนาจเนี่ยที่ผ่านตรงนั้นจุดมาหมดแล้วที่ผ่านมาเรียบร้อยกันที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้วที่รักนะคะที่เป็นคนคนนั้นนะคะที่เป็นคนคนนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เอ่อก็นะคะรู้ตัวตื่นรู้รู้ตัวแล้วเข้าใจนะคะแล้วมีความรู้สึกว่าต้องรีบมาบอกนะคะแม้จะอยู่ในในในจุดที่ที่แบบว่าจะมีความพร้อมขนาดไหนคือไม่ได้สำคัญสำคัญว่าต้องรีบมาบอกบอกเร็วเมื่อไหร่สื่อออกไปได้เมื่อไหร่จะทำให้แม้ใครมาดูเพียงแค่คนหรือสองคนตื่นรู้ตรงนี้ก็ภูมิใจแล้วนะคะตรงนี้ก็ภูมิใจแล้วหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนทุกท่านนะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะฝากในเรื่องของการที่สร้างนะคะในเรื่องราวของเขาเรียกว่าสร้างในเรื่องราวของการกระจายนะคะกระจายความรู้อันบริสุทธิ์ตรงนี้ให้กับทุกๆคนเพราะมนุษย์นะคะมนุษย์ทุกๆคนจำเป็นต้องรู้เรื่องนี้นะคะจำเป็นต้องรู้เรื่องนี้การรู้เรื่องนี้เพื่ออะไรเพื่อจะได้เกิดนะคะความสุขความสันติสุขนะคะต่อต่อโลกใบนี้นะคะต่อนะคะประเทศไทยนะคะที่เราเป็นผู้มากำเนิดในเมืองศรีวิไลแห่งนี้ต่อใครอีกต่อตัวคุณเองต่อครอบครัวและต่อนะคะทุกๆคนทุกๆชีวิตเมื่อไหร่ที่ทุกๆชีวิตนะคะเข้าใจและตื่นรู้ในเรื่องของหน้าที่ของตัวเองนะคะที่ต้องเรียนรู้และส่งมอบก็ดีหรือนะคะมารู้จักตัวตนที่แท้จริงเพื่อที่จะมีชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบที่แท้จริงอย่างเข้าใจและถูกต้องนะคะนี่คือหน้าที่ของเราทุกๆคนค่ะนะคะขอให้ทุกคนโชคดีเจอตัวเองให้ได้นะคะแม้จะต้องงมในมหาสมุทรแห่งปัญญามหาสมุทรแห่งจิตใจของตัวเองก็ต้องหาให้เจอค่ะนะคะมันอยู่ใกล้นะอยู่เขาเรียกว่าอยู่ใกล้เหมือนอยู่ไกล <laughs> อยู่ใกล้เหมือนอยู่ไกลนะคะมันก็แค่นะคะอยู่ในอกของเรานะคะแต่นะคะค้นหาเจอเมื่อไหร่นั่นแหละคุณจะมีความสุขที่สุดลากันไปก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ โชคดีทุกคนทุกท่านนะคะบ๊ายบายค่ะ